อ่านะครับ วันนี้ขนุนนะครับขนุนขนุนขนุนนะ
Wow.
ขนุนทองประเสริฐนะครับ อ่าปลูกไว้หนึ่งต้นที่สวนชมรมนะปลูกไว้เมื่อหลังโควิดนะครับหลังโควิดวันนี้ก็ซื้อมาหนึ่งต้นแล้วก็ปลูกไว้ ออกตั้งหลายรุ่นแล้วอ่าวันนี้ก็ออกมา ให้กินอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่าช่วงน้ำนองนะครับก็เลยไปไม่ได้ไปดูวันนั้น เป็นตั้งหลายลูกแต่ว่าคือได้ ห่อทันหนึ่งลูกครับ เนี่ยก็จกแล้วก็ ตัดมาก็ได้ได้กินครับ ยุมเยอะยุมใหญ่นะครับ ดูนะฮะดูยุมนะฮะยุมใหญ่รวงใหญ่เลย รวงใหญ่เหลืองนะครับสวยมากเลยนะครับ ดูดูเนี่ยเนี่ยผมจะเทียบให้ดูนะครับ ดูนะครับ ใหญ่มากนะฮะนี่นี่ จะได้กิน นะครับ ปลูกอะไรได้กินอย่างนั้นนะครับสวนตาเอกคนลุง นะอันนี้สวนสมลมนะครับ โอเคไหมครับ อยากกินขนุนม้ามา ครับสวัสดีครับ